สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า ผู้ก่อการร้ายกลายเป็นผู้ก่อการดี ท่านผู้ชมครับ เมื่อตอนที่รัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง พร้อมทั้งสั่งใช้กำลังทหารหลายหมื่นคนพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าสลายการชุมนุมของกลุ่มนปชและคนเสื้อแดง ที่ปิดล้อมทำเนียบรัฐบาลในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าสงกรานต์เลือดนั้น ท่าทีและการปฏิบัติของกองทัพบกภายใต้การนำของพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา ได้เข้ามาแทรกแซงโดยการใช้กำลังทหารพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าผลักดันและสลายการชุมนุม อันเป็นการส่งสัญญาณบอกเป็นในว่า ใครก็ตามที่เป็นปรปักษ์ต่อรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ถือว่าเป็นศัตรูกับกองทัพด้วยนั้น ถือว่าเคราะห์ยังดี ที่แกนนำนปชในเหตุการณ์นั้น มีจิตสำนึกที่เสียสละ และเห็นแก่ความสงบสุขของบ้านเมืองและไม่ต้องการที่จะเอาชีวิตเลือดเนื้อของผู้ชุมนุมไปสังเวยความเหี้ยมโหดของกองกำลังติดอาวุธสงคราม ที่ถูกสั่งให้มาจัดการกับศัตรูของรัฐบาลแบบไม่ไว้หน้า จึงได้สั่งให้สลายการชุมนุม และยอมมอบตัวกับเจ้าหน้าที่แต่โดยดี แต่แทนที่รัฐบาลจะมองเห็นถึงสปิริตของแกนนำนปชในข้อนี้ เมื่อเทียบกับแกนนำพันธมิตรซึ่งมักจะใช้เด็กสตรีและพระภิกษุสงฆ์เป็นโล่มนุษย์ปกป้องแวดล้อมแกนนำเป็นไข่แดง ในท่ามกลางความสุ่มเสี่ยงของผู้บริสุทธิ์ที่มาชุมนุม ที่อาจจะต้องเสียชีวิตและเลือดเนื้อจากการปราบปรามและเข่นฆ่าของทหารเรือทหารหรือตำรวจที่เข้ามาสลายการชุมนุม และแทนที่ผบ.ทบ.และผู้บังคับบัญชาทั้งทหารและตำรวจ จะใช้ความละมุนละม่อมพร้อมทั้งให้เกียรติแก่ผู้ชุมนุมและแกนนำตามสมควร กับใช้ท่าทีและพฤติกรรมที่แข็งกร้าวและเข้มข้น ราวกับว่ากำลังปฏิบัติต่อเฉลยศึกหรืออาชญากรก็ไม่ปาน แถมยังฉวยโอกาสใช้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ปฏิบัติการไล่ล่าจับกุมบรรดาแกนนำของกลุ่มนปช และผู้ร่วมชุมนุมคนอื่นๆอย่างเอาเป็นเอาตาย ในขณะที่การดำเนินคดีต่อแกนนำของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ทั้งในคดียึดทำเนียบรัฐบาลและยึดสนามบินสุวรรณภูมิ ในข้อหาก่อการร้ายและก่อความวุ่นวายในบ้านเมืองผ่านมาแล้วหลายเดือนก่อนหน้านั้น กลับไม่มีอะไรคืบหน้าและยังไม่มีอะไรมากมายไปกว่าการออกมาแถลงแก้เกี้ยวไปวันๆว่าการสอบสวนคืบหน้าไปแล้วกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ผลการสอบสวนจะเสร็จไปแล้วแต่ก็มีการดึงเรื่องไว้ไม่ให้ถึงมือพนักงานอัยการ เปลี่ยนหัวหน้าพนักงานสอบสวนก็แล้ว ลูกเล่นสารพัดรูปแบบก็งัดออกมาใช้จนหมดไส้หมดพุงแล้ว ก็ยังไม่มีปัญญาผลักดันคดีนี้ให้คืบหน้าได้ แม้แต่พอมีข่าวว่าหัวหน้าพนักงานสอบสวนกำลังจะรวบรวมหลักฐานส่งให้อัยการสั่งฟ้อง ก็โดนม็อบพันธมิตรบุกมาบีบให้ขึ้นเวทีม็อบเปลี่ยนจากการกล่าวหาว่าเป็นผู้ก่อการร้ายยึดสนามบิน เป็นการสรรเสริญว่าเป็นผู้ก่อการดี ก็ไม่เข้าใจว่าเป็นผู้ก่อการดีในสถานใด ขนาดหัวหน้าพนักงานสอบสวนหอบหลักฐานเป็นคันรถ เตรียมที่จะยื่นต่ออัยการยังอุตส่าห์มีโทรศัพท์ลึกลับสั่งให้ขนกลับอย่างหน้าตาเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และหลังจากนั้นไม่นานพลตำรวจเอก วุฒิพัวเวชซึ่งเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนในคดีบุกยึดสนามบินสุวรรณภูมิและถูกบีบให้ขึ้นเวทีพันธมิตรซึ่งมาปิดล้อมหน้ากองบัญชาการตำรวจนครบาลและเปลี่ยนข้อกล่าวหาเป็นผู้ก่อการดีกลางอากาศนั้น ก็ต้องถอนตัวจากการเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนในคดีดังกล่าว จากนั้นเป็นต้นมาจนถึงเวลานี้ที่ผ่านมาเกือบสองปี ก็ยังไม่ปรากฏว่าแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ได้ถูกดำเนินคดีอย่างเป็นกิจจลักษณะ และถูกนำไปตัวไปคุมขังหรือไล่ล่าแม้แต่เพียงเศษเสี้ยวของแกนนำนปช และแนวร่วมที่ถูกกระทำโดยอำนาจรัฐภายใต้การนำของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ล่าสุดเมื่อแกนนำพันธมิตรส่วนหนึ่งมาปักหลักปิดล้อมทำเนียบรัฐบาลอีกครั้ง รวมทั้งท้าทายพรบความมั่นคงและหมายเรียกของตำรวจ ก็ยังไม่เห็นว่ารัฐบาลจะทำอะไรได้ ในทางกลับกัน ยังเป็นผลให้หัวหน้าพนักงานสอบสวนในคดีพันธมิตรก่อการร้ายยึดสนามบินคือพลตำรวจโทสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงต้องถอนตัวออกไปเป็นที่เรียบร้อยโรงเรียนจำลองไปอีกคนหนึ่ง ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าผู้ก่อการร้ายกลายเป็นผู้ก่อการดีก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ